สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะจะพาชมบรรยากาศโคกหนองนา ตอนนี้กี่โมงเอ่ย 2:45 ดูนะคะบรรยากาศ ว้าเถอะ อึมครึมมาก นี่นะคะ ดู ตอนนี้ก็
ไอ้ผู้รับเหมาไล่ไง
พากันเดิน
โอ้มาสายโหดเลย
ดูฝน บรรยากาศ
ผู้รับเหมาเนี่ย
ลมแรงนะคะตอนนี้ ดูนี่ค่ะบรรยากาศเนาะ ครึมครึม ลมก็เริ่มแรง แม่พาส่อง ตรงนู้นจุ้มทำอะไรกัน นี้ มีพี่นาทีนะคะ แล้วก็มีพี่ๆคนอื่น จุ้มทำอะไรกันอยู่ ดูนี้ค่ะ ลมแรงมากเลย นี่นะคะ มาแล้ว มาแล้ว
เคยเห็นเมฆตรงนี้สวยขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะดูมันแผ่โอ้ กัปตัน
นี่นะคะ
ตรงนี้สวยมากเลยอะ ดูไง โอ้
ให้ชมบรรยากาศมืดมาแล้ว มืดมาแล้ว
นี่นะคะก้อนเมฆนะคะเรายังไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะ โอ้มันเหมือนกับ มันเกือบหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะ ให้ภาพบรรยายเนาะ <laughs> ไม่ต้องบอกนะคะว่าจะตกหนักแค่ไหน มืดตึ๊บ อันนี้เหมือนอะไรเอ่ยเมฆ เหมือนเป็นชั้นๆ นะคะ พาเดิน ไปอีกฝั่งหนึ่ง พาไปส่องดู บรรยากาศฝนกำลังจะตก เขาทำอะไรกัน นี่นะคะ ทำอะไรกันเอ่ย นี่นะคะก็จะมี จุ่มกันอยู่ตรงนี้ ก็ ตรงนี้ก็ เป็นทานน้ำไหลวันนี้ยังไม่เห็นปลา นี่นะคะ น้ำก็ ยังไม่ไหลออกมาสักเท่าไหร่ อย่างนี้ เป็น ทางน้ำ ป๊าดมืดแทะ นี่นะคะ วนไปทางนี้อีกรอบหนึ่งดู ภาพกว้างๆไกลๆ โอเคขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะให้ดูบรรยากาศตอนช่วงบ่ายๆที่นาลุงเนาะขอบคุณค่ะ
หมดแดงไฟ
สมมติว่ามันขึ้นมา ทุกต้นมันสำปะหลังเนาะ
โอ้ถ้ามีทุกต้นน่ะเสือ
มันกำลังน่ากินเลยฮะ
เงาครับอยากโดนเรากับบาด เฮ็ด
ผู้ชายมีดอก
ดอกเฮ็ดนี่ละ
ตัวก็จะเราคากร้ายเหอะกันเสียดายเด้
เราไม่ต้องเสียดายดอก
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่ามันเยอะขนาดนี้มองเมื่อวานแค่สองเองนะ
มันยังขึ้นออกมาไม่หมด
จุ่มนี้ได้หลายดอก
โอ้ย10แล้วเนี่ย2 4 6 8 10 มันจะมีอีกนู่น
11 12 ท่านใดที่สำหรับพี่น้องเราคนไหนที่กินข้าวเสร็จแล้วก็หมดสิทธิ์นะคะ พี่น้อง
เริ่มหิว
ฮะ
เริ่มหิวแล้ว
ก็คงจะเหลือแต่แม่กับลุงพลนะคะ
โอ้แต่เมื่อกี้กินนิด
สร้างว่า
ต้มมาม่า
ยังไม่ได้กินเลยเหรอ
วันนี้เอามาม่ามาต้มยังไม่ได้ต้มเลยขอสัก2 ดอกใส่มาม่าเนาะ
ได้
ทำไมเขาใส่เสื้อแดงมาคู่กัน วันนี้ได้ต้มเห็ดใส่มาม่าแล้ว
โอ้ยเหยียบละหัน
นั่น
ยัง
ไป
เนี่ยค่ะ
พวกเราก็ซูมๆเด้อไม่ต้องเข้าไปเพราะว่ามันแน่นแล้วมันจะไม่ออก
แม่น
ใช่ใช่เรา
ให้ไปแต่ว่า
เราอยู่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ผมว่าจะกางร่มไม่บ่านุผมไม่กล้าไปเลย
โอ้ยอันนี้บานดอกบาน
มันขึ้นแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ มันโผล่สุดเมื่อวานนี้
เหยียบเยอะไม่ได้นะพี่เดี๋ยวมันไม่งอก
โอ้มันขึ้นหมองควายหมดแดงไฟเนาะ
มัน
ก็เลือกมองขึ้นข้าง
นู่นนะคะ FC นู่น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 
นี่เห็ดเพาะก็มี
เราเหยียบตรงน้ำได้
เก็บเอาเห็ดเพาะด้วยเด้อ
หมอนุกำลัง
เห็ดผึ่งก็มีได้ดูดอกหนึงนี่
นี่เพิ่ง
นี่เด้นี่
เพิ่งเข้าปะ
เออเลยสีแดง
ไหนติมกระมังหรือเปล่า
ก็คงจะได้กินกันหมดนี่แหละค่ะ FC
ใส่น้ำเยอะๆที่บ้านเขาแกงใส่มะละกอ
ใส่น้ำเยอะ โอ้
ว้ายเสียรสชาติ
โอ้เสียรสชาติ
บางทีได้มา5-6 ดอกไง
อ๋อคือต้องการให้มันดูเยอะ
ให้ดูเยอะ
โอ้เยอะเลยตรงนั้นน่ะ
ๆเยอะๆมันแอบอยู่ข้างใน
โอ้พรุ่งนี้ออกอีกแน่นอนเลย
ผมว่าพรุ่งนี้มีสิทธิ์ลุ้นอีกนะ
ลุ้นอีก
ถ้าฝนมันชุ่มฉ่ำอย่างเดียว
มันต้องร้อนอบอ้าวด้วยนะ
โอ้แต่ว่ามือว่านเอาครับ
แล้วก็ร้อนอบอ้าวด้วย
ไม่น่าวันนี้มันถึงได้ออก
มันต้องมีการแปรปรวนของสภาพอากาศ
แต่ว่ามือว่านนี่เอาครับมือว่าน
มันถึงให้เชื้อ
ไปต่อค่ะ FC
เชื้อเห็ด
ไปต่อไปต่อไปต่อ
เราจะไปตรงนู้นกัน เอาไกลๆดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเข้าไปเหยียบ
โอ้ตรงนั้นสวยมากอันนั้นเขาเรียกเห็ดอะไรเนี่ยตรงนั้น
ขาน้องปอนก็มีนะเนี่ย
ตัวนี้มันแช่น้ำ
ดูดูทุกคนดูดูดู
ขึ้นที่ขาเลย
มันติดเปื่อยแล้วไหมมันแช่น้ำ
มันเป็นขาว
ไอ้นี่มันเรื่อง
ขาวๆนี่คือเชื้อมาเลยนะเนี่ย
โอ้อันนี้ตัวที่
อะไรเนี่ยที่ขอลอง
ร่องน้ำเลย
นึกว่าไข่
โอ้อันนี้เหมือนไข่เลยดิ
ไข่อะไรครับ
มันไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ไม่ใช่ไข่เนี่ยไข่อันนี้
มีตรงนี้อีกนี่นี่นี่ทุกคนดูดูดูนี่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 
นั่นอันนี้
สองดอก
โอ้
เดี๋ยวเราไปรอล้างนะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมสั่งซื้อ TP Skin TP Coffee
โอ้ยอันนี้เริ่มโผล่มาเยอะแล้ว
เต็มกะละมังไม่ยังไม่เต็ม สั่งกะละมังก่อน
ฮะ
อะไรนะเขาชวนไปเก็บเห็ดเหรอ
โอ้ไปเก็บที่ไหนล่ะ
ไม่รู้เห็น
แล้วถ้าเราตัดเอาครึ่งหนึ่งเหลือโคนมันจะงอกอีกไหมคะ
มันมีเชื้ออยู่
มันมีเชื้อไง
ไม่เราก็ตัดครึ่งหนึ่งไม่ได้เหรอ
หนูจับเชื้อมันโยนไปทางโน้นดิหนูตัดให้มันแช่น้ำดิ
ตัดครึ่งแล้วก็เอาแต่อันนี้มัน
เหรอ
โ
โอ้
โห
ถอนยวงขึ้นมาเลย
รอเลยนะ FC
มันเป็นยวงเลยเนาะ
โอ้สิกับตันเงียบทำไม
ก็ได้
เนาะ
กัปตันทำซาวแล้ว
ไปตรงนู้นด้วยนะไหนตรงไหนด้วย
ตรงโพนที่ป้าไทยบ้านเห็นน่ะ
นั่นไงขาวๆนะ
ดอกเดียว
ฝาน้ำเหรอ
เอาเผื่อมันขึ้นไงตรงมันขึ้น
นี่นะคะ
ตามค่ะตาม
นู้มันมีเห็ดเผาะด้วยนะ ตรงนั้นน่ะ
อยู่ที่บานุเยียบอ่ะเห็ดเพาะ
ใช่
เกือบเต็มคู่เลย
เต็มเลยเด้นี่
โอ้นี่
เขาเก็บมาไว้
หม้อหนึ่งเลย
มาตรงนี้มาตรงนี้
โอ้น้องปอนพาไปนู้นน้องปอนพาไปนู้น โอ้
นี่ว่าให้เราหัวขาว
ตรงนั้นมีดอกหนึ่งตรงรถอ่ะ ตรงป้ายห้ามดื่มอ่ะมีอยู่
ไปรถช่างพงอย่าลืมเด้ออย่าไปตรงรถช่างพงเด้อ
มีอยู่ดอกหนึ่งเมื่อวานไม่เห็นอยู่
โอ้ยอุตส่าห์พามาอย่างดีเลย
เฮ้ยเมื่อวานเราเห็นมีดอกหนึ่งอยู่นะ เออเมื่อวานเห็นอยู่
เก็บไปแล้วมั้ง
ใครหลอยไปแล้วเหรอ
ได้เยอะครับ FC ได้เยอะ
นี่ก็
ไปไปไป
ประมาณ ถ้าซื้อก็ประมาณ200-300อ่ะ
ลุงได้ไหมลุง
ก็ได้ประมาณโลหนึ่งประมาณ200-300นี่แหละ
300ได้นะ
ประมาณสาม
เออ
ประมาณนี้แหละครับผมถ้าเราซื้อ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยว
ประมาณ
ไปให้แม่ครัวล้างทีนี้เอาแกงให้ลุงพลนะครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ